คริสติน่า
คริสติน่าจูเลีย พ่อฉันน่ะสิจะบังคับให้ฉันแต่งงานกับชินีอ่ะ
ถ้าพ่อแกอยากให้แกแต่งงานใช่ไหมแกก็พาแฟนไปหาพ่อแกสิ
หรือสองคนเนี่ยคบกันมานานเท่าไหร่แล้ว
สาม
ฮะ หรือสองคนเนี่ยเจอกันที่ไหน
สวนลุม
เฮ้ย สรุปเจอกันที่ไหนวะ
สวนลุม
เอ้า ตกลงจีบกันยังไงเจอกันที่ไหนคบกันมานานเท่าไหร่แล้วเราจะแต่งงานกันยังไงแล้วเคยมีอะไรกันไหม
ฟัง I am homosexual
เฮ้ย homosexual
บอกพ่อด้วยเหรอ
รักร่วมเพศ
พ่อป๊าโกรธที่เป็นโฮโม
หรือทำอย่างนี้ได้ยังไงวะอาจูเนียร์ หรือถึงขนาดต้องลงทุนโกหกอัวว่าเป็น homosexual เพื่อที่จะได้ไม่ต้องไปแต่งงานกับพวกนางผู้หญิงที่อัวจะพามาให้ลือเจอใช่ไหม
ไม่ได้โกหกเป็นจริงๆ